ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต
รู้สึกยังไงที่โรงพยาบาลของเรามีจิตอาสาเข้ามาช่วยงานในโรงพยาบาลแบบ ที่
ดีมากเลยค่ะ แบบว่าถ้าไม่รู้อะไรแกก็จะแนะนำ แกเข้ามาแกก็ถามว่า มาโต๊ะไหนอะไรตรงไหนแกก็จะแนะนำให้วางตรงนี้ แกดีมาก
เราอยากให้เขาแบบทำแบบนี้ต่อไปหรือว่า
ทำต่อไปค่ะ เพราะว่ามีคุณลุงอยู่คนหนึ่งเมื่อวันที่ผ่าตัดอยู่ห้องข้างบนน่ะแกก็ไปคุยให้กำลังใจคนไข้อ่ะว่าคนไข้แบบว่า ใจไม่ดีแบบว่ากลัวมั่งอะไรต่ออะไรมั่งแกก็ไปคุยที่เตียงว่าทำใจให้สบายอะไรต่ออะไรแกเปลี่ยน
เออ อ๋อ
ดีมากเลยอ่ะ ไข้ก็แบบความดันไม่ขึ้นผ่าตัดได้เลยวันนั้นน่ะ คุณลุงนี่ดีมากเลยขึ้นมากแต่คุณลุงข้างล่างทุกคนก็ดีหมดอะค่ะ
พยาบาล
รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะที่ว่าเรามี ผู้ช่วยเข้ามาดูแลตรงนี้เราอยากทราบอะไร ก็จะได้ถามท่านเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่อะค่ะ
แรกเลยเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
เขาจะคอยช่วยแนะนำบริการ
ค่ะก็ ดีมากเลยค่ะมีความรู้สึกว่าเขาบริการเราดีนะคะ
ถ้ามีจิตอาสาแบบนี้ต่อไปนี่จะดีไหมคะ
ดีดีมากก็ ถ้าจะมีอย่างนี้ตลอดนะคะว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็ดีครับได้ปรึกษาได้ คือบางทีไม่กล้าถามพยาบาลไม่กล้าถามใครก็มีที่ปรึกษา
ไม่กล้าถามพยาบาลก็จะมี
เออ
กล้าถามคุณลุง
บางคนไม่กล้าถามเลยครับ
จะเป็นอย่างนี้เนาะ
บางคนถามแล้วอาจจะถูกดุกลัวพยาบาลดุบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครับ ก็พอมี ลุงแบบนี้ใช่ไหมเรียกอะไรฮะ
จิตอาสาค่ะ
จิ ตอาสา ก็ดีครับเพราะคอยมาถามว่าพอมาถามคนที่มาเนี่ย ถามว่า เป็นยังไงบ้างอะไรเนี่ย ติดขัดตรงไหนอะไรจะทำยังไงเนี่ย ว่าตรงนี้เราจะไปที่ไหนต่อ ก็มี คอยช่วยเหลืออยู่
อ๋อ ค่ะแล้วเราอยากจะให้โรงพยาบาลของเรามีจิตอาสาอย่างนี้ต่อไปไหมคะ
ดีมากเลยอะถ้ามีครับ
ดีมาก คุณป้ารู้สึกยังไงเขามาทำงานแบบ ไม่ได้รับเงินเดือนนะเขามาให้โรงพยาบาลเราฟรีๆด้วยมาช่วยเหลือคนไข้มาให้บริการมาให้กำลังใจก็เลยอยากจะถามคุณป้าว่ารู้สึกยังไงคะที่เรามีจิตอาสามาช่วยงานโรงพยาบาลแบบเนี้ย
ตั้งแต่ป้ามานอนโรงพยาบาลเนี่ย2 เดือนแล้วนะเกือบ2 เดือนแล้ว แกก็มาคุยมาปลอบใจ มาให้ความคิดเห็นว่าเราตกทุกข์ได้ยากความเจ็บป่วยตรงเนี้ย ก็รักษากับหมอเรื่อยไปเดี๋ยวก็ มันก็หายแกก็ มาให้กำลังใจเราดีอะผมตัดผม
คุณป้าเคยได้รับบริการ
รู้สึกประทับใจดีมากมาถึงเวลาวันเสาร์แกจะเรียกแล้วได้เวลาสระผมแล้วนะคนไข้ก็จะมาสระผมแกก็เรียกทั้งสอง ที่ค่ะที่บำเพ็ญกับ ที่สระผมแหละค่ะ
แล้วคุณป้ารู้สึกยังไงคะที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยมีจิตอาสาที่มาคอยให้บริการคนไข้ทุกๆแผนกเลยรู้สึกยังไงบ้าง
โดยประจำ รู้สึกดีประทับใจที่ได้มารักษาอยู่ที่นี่
ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุก
จะให้ดูแลในเรื่องของจิตใจคนไข้เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัวคลายเครียดยังไงที่จะ อยู่ในช่วงที่คนไข้ทุกข์ยากอยู่กับเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเหมือนว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณตาคุณยายมาให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่และคนไข้ค่ะ
คือด้วยตัวจิตอาสาเองเนี่ยเหมือนเป็นผู้สูงอายุแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ของเขาที่มีมาเอาประสบการณ์มาแชร์กัน ก็คนไข้ก็รู้สึกประทับใจบางเคสเนี่ยร้องขอว่าขอให้จิตอาสาเนี่ยเข้าไปช่วยคุยกับญาติผู้ป่วยซึ่ง ใกล้วัยเกษียณแล้วปรับตัวเองไม่ได้เนี่ยเราก็ได้จิตอาสาที่อยู่ในวัยนี้เข้าไปช่วย support จิตใจของคนไข้ค่ะในภาพรวมเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าประทับใจกับคนที่ผู้สูงอายุที่เสียสละให้กับองค์กรให้กับรัฐบาลให้กับประโยชน์ส่วนรวมนะคะแล้วด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่อะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนได้รับการ support เรื่องของจิตใจซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากเป็นการที่ดึงเอาองค์ความรู้ซึ่งเขาผ่านมาแล้วแล้วเขาเอามาใช้ผู้สูงวัยก็จะได้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ไร้ค่านะคะ
จากการที่มีจิตอาสาเข้ามาให้บริการกับ คนไข้ในหน่วยงานเนี่ยค่ะ3 ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะด้วยบรรยากาศการทำงานที่เป็นกันเองของ พี่จิตอาสา ซึ่งตรงนี้พี่เขาเข้ามาช่วยเราได้มากด้วยการใช้ความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยเรื่องของธรรมะเรื่องของการทำบำบัดจิต ซึ่ง นอกจากช่วยกับคนไข้ก็ช่วยบำบัดให้กับญาติด้วยนะคะ ยังช่วยในกิจกรรมอื่นๆของหน่วยงานได้อีก อย่างเช่นเวลาเรามีประชุมประจำเดือนทีมจิตอาสาได้เข้ามาช่วยเราในเรื่องของการจัดกิจกรรมหัวเราะบำบัดโรคนะคะ ซึ่งตรงนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไม่เคยหัวเราะก็ได้มาหัวเราะร่วมกันอย่างดังสนั่นเลยในห้องประชุมของหน่วยงานค่ะ เสียงสะท้อนการตอบรับจากทั้งผู้ป่วยและญาติ แล้วก็จากเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองค่ะ ดีมากอย่างช่วงที่พี่เขาเข้าไปคุยเนี่ย หลังจากเราเข้าไปประเมินซ้ำคนไข้จะหลายคนจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปในทางที่ดี ตัวเจ้าหน้าที่เองก็บางคนก็ใช้ลักษณะการที่พี่เขาเข้ามาให้คำแนะนำรายบุคคล บางทีก็เป็นรายกลุ่ม ซึ่งสรุปได้ว่า ถือเป็นโชคดีมากที่เรามีจิตอาสาเข้ามาร่วมทำงานด้วยกันกับเราในหน่วยงานค่ะ
ก็คงต้องขอขอบคุณจิตอาสานะคะที่มีใจบริการที่เข้ามาช่วยในงานดูแลของเรา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเราเนี่ยทำให้เกิด เหมือนมีองค์ความรู้ใหม่ การแชร์ประสบการณ์ของวัยที่แตกต่างกันก็ทำให้เรามองเห็นโลกที่กว้างขึ้นแล้วเราก็ไม่ท้อแท้ในการใช้ชีวิตอยู่นะคะเรามองไปจนถึงอนาคตว่าต่อไปถ้าเรามีโอกาสเราก็น่าจะได้มาใช้ชีวิตเป็นจิตอาสาอย่างนี้เหมือนกันค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
กำลังใจ จากใครหนอ
รู้สึกว่ามี ต้องการว่าเราจะให้คนไข้เนี่ยรู้ว่าเราเป็นจิตอาสาแล้วก็มาช่วยแนะนำคนไข้ที่เขาไม่รู้อ่ะเราก็แนะนำเขา
ค่ะอยากจะมาทำประโยชน์ให้แก่สังคมอะค่ะเพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็ ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วตอนนี้เรามาที่นี่จะได้ช่วยเหลือ ที่เป็นประโยชน์ แก่คนส่วนรวมได้อะค่ะ
คือโดยปกตินี่ผมเป็น จิต สาธารณะมาตั้งแต่กำเนิดครับ
ก็คิดอยากจะตอบแทนที่ทางโรงพยาบาลเนี่ย มีเมตตากับผู้สูงอายุ อายุเราก็ เข้า สู่วัยสูงอายุ นะฮะก็อยากจะทำ อะไรที่มัน ให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้
ด้วยใจรักค่ะ รักโรงพยาบาลนี้ ด้วยความเต็มใจเลย จะทำจนกว่าจะไม่ไหว
ก็มาจนกว่าที่จะมาไม่ไหวอ่ะ
ตราบใดที่ ร่างกาย ยังพอไหว จิตใจซึ่งเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่ก็จะทำให้เต็มที่ เข้าที่ ร่างกายจะอำนวย อาจจะเป็นเวลาสมควรที่เราต้องพักผ่อนส่วนตัวอะไรแบบนั้นก็ได้
ยาตริน สู่พื้นดินแห่งผา